เป็นมะเร็งทานอาหารทะเลได้ไหม ทานปลามีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดดีกว่ากันสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะคะ หรือผู้ป่วยมะเร็งสามารถทานอาหารทะเลได้ปกติเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ากำลังรักษาด้วยการทำเคมีบำบัด หรือว่าการฉายรังสีอยู่นะคะ แนะนำให้ทานอาหารทะเลที่เป็นอาหารปรุงสุกสะอาดสดใหม่ เพราะอาหารทะเลที่ปรุงไม่สุกสุกๆดิบๆ หรืออาหารทะเลดิบนะคะ เช่น กุ้งดองนะคะ ซาซิมิอาจทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อและทำให้ท้องเสียได้นะคะ หรือถ้าหากวันนี้กำลังรักษาด้วยมะเร็งไทรอยด์ในช่วงของการกลืนแร่ก็อาจจะต้องหยุดการทานอาหารทะเลไปก่อนค่ะ เนื่องจากอาหารทะเลมีไอโอดีนนะคะ อาจจะแย่งการจับไอโอดีนจากแร่ที่กลืนเข้าไปนั่นเองค่ะ แต่เมื่อกลืนแร่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทานอาหารทะเลได้ปกติค่ะ ดังนั้นขอสรุปเลยค่ะว่า คนที่เป็นมะเร็งสามารถทานอาหารทะเลได้ไหม สามารถทานได้ค่ะ แต่เน้นให้เป็นอาหารทะเลที่ปรุงสุก สดใหม่และสะอาดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการท้องเสียนั่นเองค่ะ ส่วนปลามีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดนะคะ ทานอันไหนดีกว่ากัน แนะนำว่าทานได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่าอาหารทะเลและปลาเป็นแหล่งโปรตีนให้กับร่างกายเหมือนกับเนื้อสัตว์อื่น ๆ เช่นเดียวกันค่ะ แนะนำทานอาหารที่หลากหลายสุขลักษณะอนามัยนะคะ และปรุงสุกดีที่สุดนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพในช่วงการรักษาตัวจากโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ